ละครสั้นชุดนี้เป็นช่วงหนึ่งของ Bestb Channel เป็นเพียงเหตุการณ์สมมุติที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตมหาวิทยาลัย จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ
เอ๊ะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนี่หว่า สิบเอ็ด เฮ้ย เฮ้ย ประจำเดือนไม่มา ตั้งแต่วันที่แปดแล้ว แปลกจัง ปกติประจำเดือนต้องมาวันที่แปดนี่หว่า อืม ปกติก็มาตรงเวลานี่ ทำไมรอบนี้ไม่ตรงวะ หรือว่าเราเครียดอะ เอาไงดีวะ ไม่มีคนอยู่บ้านด้วย แถมวันนี้ยังไม่มีเรียนอีก หาเน็ตละกัน ประจำเดือนไม่มา ประจำเดือนขาดเกิน หนึ่งถึงสอง เดือนแล้ว แพทย์อาจใช้การตรวจภายในเพื่อยืนยันการตั้งครรภ์ เฮ้ย หรือว่าเรา เราจะท้องวะ ทำไงดีคะทุกคน เราไม่ได้สังเกตความผิดปกติของร่างกายเราเลย แต่แบบ เหมือนเราหาในเว็บอะ เขาบอกว่าเราอาจจะท้อง แล้วถ้าเราท้อง ทำไงดีอะทุกคน เคโลก็สาบสูญไปแล้วด้วย ดาว รับสายสิ ฮัลโหลดาว แกว่างหรือเปล่าอะ แกทำไงดีอะ คือประจำเดือนเราไม่มา แบบหลายวันแล้วอะ คือมันผิดปกติมากๆเลยอะ เราสงสัยว่าเราอาจจะท้องอะแก ก็มีอยู่คนเดียวแหละก็เคโลไง โอเคแก เราควรจะตั้งสติใช่ไหม แล้วก็ สั่งที่ตรวจครรภ์มา เราไม่กล้าซื้ออะแก สั่งแก๊ปสั่งแก๊ปโอเคโอเคแกแก รอแป๊บนะ อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรแล้วรายงานผล โอ้ย สั่งที่ตรวจครรภ์ก่อน โอ้ย ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะทุกคน ก็เลยตัดสินใจโทรปรึกษาดาวเพื่อนสนิท ดาวบอกว่า ให้ลองตรวจการตั้งครรภ์ดูอะค่ะ เราก็แบบ ไม่กล้าจะไปซื้อเองด้วย เพราะเราก็ยังเด็กอยู่ ตัดสินใจที่จะ สั่งแก๊ปมาค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่ มาส่งแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลงไปเอาค่ะ ค่ะ มาแล้ว ที่ตรวจครรภ์ Sanrio ที่ตรวจครรภ์ Sanrio ถ้าหนึ่งขีดไม่ท้อง สองขีด ท้อง เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ไม่ตรวจก็ ไม่รู้ มานั่งแพนิคอีก เฮ้ย มาแล้ว ไม่กล้าดูเลยอะผลอะ โอ้ย โอเค ไม่หรอกมั้ง เราน่าจะเครียด ประจำเดือนเลยยังไม่มา เราคงไม่ท้องหรอก จะดูแล้วนะ โอ๊ย หนึ่งขีด อีกขีดหนึ่งขอให้ไม่ขึ้นนะ <gasps> สสส สองขีด ชัดเจนไหมคะทุกคน ตัวเองยังจะเอาไม่รอดเลย จะเอาปัญญาที่ไหนไปเลี้ยงเด็กอีกคนวะ พ่อเด็กมันก็ หายสาบสูญไปแล้ว ทิ้งอะไรก็ไม่รู้อยู่ในท้องเราอ่ะ เอาวะ เราต้องทำแท้ง เราจะบอกเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่รู้ไม่ได้ คนในมหาลัยเราก็รู้ไม่ได้เช่นเดียวกัน เจอแล้ว ร้านนี้แหละ บริการ เดลิเวอรี่ด่วน ส่งตรงถึงบ้านในกทมภายในครึ่งชั่วโมง เขาให้เบอร์โทรด้วย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ใช่ร้านขายยาขับเด็กหรือเปล่าคะ จะขอสั่งค่ะ อันนี้คือ อายุครรภ์น่าจะเดือนนึงได้อะค่ะ คือ กี่บาทเหรอคะ ฮะ สามพัน โอเคค่ะ สามพันก็สามพัน กินแล้วเห็นผลเลยใช่ไหมคะ ค่ะ พี่มาส่งเลยนะคะ พร้อมค่ะ พร้อมโอนเลยค่ะ ค่ะ เอาวะ วิธีนี้แหละ เราตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยวิธีของเราเอง เราไม่อยากให้พ่อแม่รู้ ไม่อยากให้ใครรู้ทั้งนั้น ก็เลยสั่งยาขับเด็กมากินค่ะ เม็ดแค่นี้เหรอ สามพัน เอาวะ เม็ดเดียวจบเลย โอ๊ย ทำไมปวดท้องขนาดนี้เนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เลือด โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยปวดท้อง เฮ้ย โอ๊ยปวดท้องแม่น่ะ นี่เราฝันเหรอวะเนี่ย ฝันว่าตัวเองท้องแล้วไปทำแท้ง เลือดเต็มเลยอะ บ้าจริง ฮะ ดาวโทรมาทั้งสิบ missed call เนี่ย ฮัลโหลดาว ตื่นแล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะไปมหาลัยแล้วเนี่ย ฮะ ใครท้อง บ้าไม่มีฉันฝันเฉยๆแกฉันคงแบบ ฝันแล้วก็แบบเป็นตุเป็นตะคงละเมอโทรหาแกแหละ ฉันน่ะนะ ที่ตรวจครรภ์ Sanrio สองขีด เฮ้ย ไม่ใช่ฝันแล้ววะเนี่ย